อี พี ที คืออะไร อี พี ที คือ European Poker Tour เป็นของเครือ Poker Star ครับ น่าจะเป็นเครือแบบเป็นทัวร์แรก ๆ ที่ดังมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับ สิบ กว่าปีแล้ว
ที่ PokerStars ก็เป็นแบรนด์ใหญ่ๆในการจัดโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์เลยนะครับ ที่ยุโรปก็จะมีแบบบาร์เซโลนาจะมีปรากจะมีลอนดอนนะครับ หลาย ๆ ที่เลยใน อี พี ที แล้วก็ส่วนในเอเชียเขาจะเปลี่ยนชื่อนิดนึงเป็น เอ พี พี ที ผมเคยร่วม อี พี ที ทั้งในเอเชียที่ไต้หวันที่ฟิลิปปินส์ที่เกาหลี แล้วก็เคยมาร่วม อี พี ที ที่ยุโรปก็จะเป็นปรากครับ ครั้งที่สองครับ
ครั้งแรกก็ที่ปรากเนี่ยครับที่เนี่ยครับครั้งที่สองบาร์เซโลนาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของปรากแต่ครั้งที่สี่ของ อี พี ที ครับ
ปรากเป็น อี พี ที ครั้งที่สามที่เล่น ครั้งแรกที่มอนติคาร์โลแต่ว่าที่ผมบอกน่าจะประมาณสักเกือบสิบปีแล้วมั้ง แล้วก็ครั้งที่สองก็เมื่อสองเดือนก่อนที่ลอนดอนแล้วก็มาครั้งนี้ครับ
ปรากเนี่ยเป็นเมืองที่เขานิยามว่าสวยที่สุดในโลก ผมก็ไปเดินมาแล้ว สวยจริงว่ะ เปิดประตูออกมานึกว่าเทพนิยาย
โอ้โหกว่าจะมีโอกาสได้มาปรากผมเคยมาปรากสักสักสิบกว่าปีที่แล้ว โอกาสที่อยากมาเพราะว่ามันเมืองมันสวยอะแต่พอมีปั๊บเออเรามาที่เดี๋ยวมันก็จะมีแข่งที่บาฮามาสบ้างเอ่อมีแข่งที่ปารีสมีแข่งที่มอนติคาร์โลหลายๆที่อะไรเงี้ยซึ่งก็ถ้าเราอยากไปเที่ยวที่ไหนเราก็เออเราก็ไปเราเคยเห็นคนที่ ที่เป็นนักวิ่งไหมเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจเขานะไปวิ่งถึงอเมริกาไปวิ่งญี่ปุ่นมาวิ่งยุโรปซึ่งวิ่งที่ไหนมันก็มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะหมายความว่าจะวิ่งสวนลุมจะไปวิ่งบางแสนจะวิ่งในยิม พอเราเราชอบมันชอบออกกำลังกายชอบวิ่งอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีจัดเหรอเราต้องไปไปไปวิ่งกับคนเยอะๆได้เหรียญมามีความภาคภูมิใจแล้วก็ถือโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยถ้าเทียบกับคนทั่วไปที่เขาบินไปเที่ยวบินไปก็คืออยากไปเที่ยวอ่ะได้ซื้อของได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ของเรามาเราก็เออ เที่ยวเราก็ได้เที่ยวได้นั่งเล่นโป๊กเกอร์ได้แข่งขันได้เล่นเกมที่เราชอบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดูความคุ้มค่าว่าบินมาเล่นแล้วกำไรขาดทุนอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่บินมาแล้วเราเหมือนได้มาเที่ยวมีความสุขได้เล่นไปด้วยอะไรเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมจะใช้บินไปเที่ยว กับเพื่อนฝูงแล้วพอมีเวลาก็มานั่งเล่นโป๊กเกอร์แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่เป็นเราพอมีทัวร์นาเมนต์เราก็บินไป สัดส่วนเมื่อก่อนอาจจะเที่ยว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นโป๊กเกอร์สัก สิบเปอร์เซ็นต์ พอเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าอาจจะอาจจะเล่นโป๊กเกอร์ครึ่งหนึ่งเที่ยวครึ่งหนึ่งหรือว่าถ้าเกิดเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็อาจจะเล่นโป๊กเกอร์ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเที่ยว สามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้
การเล่นโป๊กเกอร์ที่ยุโรปกับที่เอเชียแตกต่างกันไหมค่อนข้างแตกต่างครับเรื่องเวลาก็แตกต่างแหละเพราะว่าเหมือนเวลาเราบินมาแล้วก็jet lag อยู่ประมาณ สองสาม วันก็ยังปรับเวลาไม่ค่อยได้อาหารการกินก็แตกต่างก็จะมีอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เรื่องฝีมือด้วยเช่นกัน
ในยุโรปนักเล่นจะมีเงินเยอะกว่า และความรู้จะเยอะกว่าด้วย เขาจะเล่นเก่งกว่าจำนวนคนก็จะเยอะกว่าด้วย โอกาสที่จะยกถ้วยยากกว่าจริงๆ เพราะว่าแม้แต่จะ buy in หนึ่งพัน ก็มีคนเยอะกว่า แล้วก็คนเก่งกว่าด้วย
ผู้เล่นที่น่าสนใจจริงๆก็จะมีแบบชื่อเดิมๆที่เราเคยได้ฟังกันนะครับก็ฟีเดโฮเมื่อวานมีเบน ผมจำชื่อเต็มเขาไม่ได้แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาเรียกเบนกันน่าจะเป็นคนจากอังกฤษนะครับเขาผม heads up กับเขาเมื่อวานอ่ะผมรู้เลยว่าความต่างของฝีมือคืออะไรตอนที่ผม heads up กับเขาอ่ะผมนั่งเล่นเกมกับเขาใช่ไหมผมเองอยู่ในเกมอ่ะผมไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะคืออะไรพอผมเล่นแล้วผมเบรกผมเดินไปถามพี่เต้พี่เต้บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเขาอ่ะเล่น passive มากๆเพราะเขาคิดว่าจะดึงให้ variance มันน้อยให้ความเสี่ยงมันน้อย เขาจะพยายาม limp ทุก hand เพื่อมาเล่นเพราะว่าเขาเล่นบอร์ดเก่งกว่าเขาก็เลยจะดึงเกมยาวผม heads up บอกเขาสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอ่ะเขาคิดว่ายิ่ง hand เยอะเขายิ่งได้เปรียบเราเยอะเขาก็มานั่งดึงเกมยาวเลยแล้วผมเองคิดว่าเฮ้ยทำไมเล่นกับเบนทำไม passive เล่นง่ายเดี๋ยวก็ check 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 เฮ้ยไม่ใช่จริงๆมันอยู่ในแผนเขาเพราะว่าเขาอาจจะแบบได้เปรียบผมบางจุดอ่ะเขาพยายามเจอจุดนั้นบ่อยๆแล้วก็ได้เปรียบผมทีละนิดอันเล่นร้อย hand เขาอาจจะชนะผมแบบห้าสิบห้า hand ผมอาจจะชนะสี่สิบห้า hand เขาพยายามดึงเหมือนกันไปเรื่อยๆเพื่อไปกินทีละนิดกินทีละนิดไปยาวๆจากผมชิปสองล้านอ่ะเขาชิปล้านหนึ่งอ่ะสลับกันเลยผ่านสองชั่วโมงผ่านไปสลับกันเลยพอผมรู้ตรงนี้ใช่ไหมผมก็เลยบอกถามพี่เต้พี่เต้ก็เลยบอกว่าเต้นอย่างนี้ต้องปรับแล้วถ้าเล่นอย่างนี้มันต้องปรับเกมให้ aggressive กว่านี้เพราะไม่นั้นเราอยู่เงี้ยเรายิ่งยาวเรายิ่งเสียเปรียบเยอะก็คือมาถึงหลังจากพักเบรกปุ๊บกลับมาใส่เลยหา hand เล่นใส่ aggressive เลยปรากฏว่าได้ชิปกลับมาจริงแต่ไม่น่าเชื่อมาผ่านไปมาสิบ hand เขารู้ว่าผม aggressive เขารู้ว่าผมปรับยังไงใช่ไหมเขาเริ่มมี check raise บ่อยขึ้นเพราะเขารู้ว่าผมรับบ่อยขึ้นนะเขา check raise บ่อยขึ้นเฮ้ยคือเขาก็ปรับซ้อนอีกทีหนึ่งไงสุดท้ายครับไม่รอดแพ้เพราะว่าจริงๆแล้วมันขาดตั้งแต่ประสบการณ์แล้วขาดแบบฝีมือชื่อชั้นทุกอย่างแบบบอลคนละเกรดครับสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เมื่อวาน
คนไทยอยากจะมาเล่นบ้างก็เขาเข้าใจว่าขออย่างเดียวว่าให้อายุเกิน สิบแปด นะ ก็สามารถมาเล่นได้
ต้องไปต้องทำวีซ่าก่อน อันนี้ต้องต้องเตือนก่อนต้องทำไป สองสาม เดือนก่อนก่อนจะวางแผนมาครับ แล้วต้องเตรียมเงินหรือวางเงินไว้ในออนไลน์ เพื่อจะแบบมาสมัคร แต่หลักๆคือต้องมีฝีมือนะครับ เพราะถ้าเกิดมาแล้วแบบเป็นมือใหม่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า อี พี ที ยากมากยุโรปเนี่ยยากมาก ถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำให้เล่นเล่นในเอเชียก่อน
ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรเตรียมเลยใช่ไหมเราควรปรับเวลานอนอ่ะเผื่อก่อนเลยพอมาปุ๊บเราจะได้แบบเฮ้ยไม่ต้องตื่นเช้าไปเพราะว่าตอนนี้ผมติดปัญหา jet lag ตื่นแปดโมงเนี่ยสามสี่ทุ่มผมง่วงแล้วเพราะเวลามันแบบห่างกันกลยุทธ์เด็ดเลยคือไปนอนปรับเวลามาให้เรียบร้อยพอข้ามมาปุ๊บ chill
การเตรียมตัวก่อนเล่นเนี่ยผมว่าแบ่งเป็นระยะสั้นระยะยาวนะคือถ้าระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องไปไปเรียนรู้ในสิ่งที่ที่เราสงสัยใช่ไหมหรือว่าที่เราเคยจดมาว่าเอออย่างเงี้ยเราควรจะทำอะไรแล้วเราก็มาดูมาดู solver หรือว่ามาคุยกับกับผู้รู้อะไรเงี้ยแล้วเราก็มาจำทีนี้เราก็จะจะค่อนข้างจำได้ อันเนี้ยมันเป็นระยะยาวระยะกลางที่เราต้องทำไว้ หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกาย การเตรียมร่างกายให้พร้อม การศึกษาการซ้อมเล่นการฝึกอะไรต่างๆเนี่ยเป็นระยะยาว แต่ถ้าระยะสั้นพอโผล่มาตรงนี้แล้วเนี่ยมันหยิบจับพวกนี้มันไม่ทันละ มันก็ต้องเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องความพร้อมของร่างกายมากกว่า พักผ่อนให้เพียงพอความคิดอะสำคัญมากที่สุด คือถ้าเรามีเรื่องกลุ้มใจหรือมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครมีเรื่องไม่สบายใจเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือว่ามีความเป็นห่วงเรื่องอะไรเนี่ยเราจะไม่สามารถเล่นโป๊กเกอร์ได้ดีเลย มีอะไรที่มารบกวนนิดนึงเนี่ยมันมันมีผลต่อเกมเป็นอย่างยิ่งอะตรงเนี้ยเป็นการเตรียมการในระยะสั้น หรือว่าถ้าเรา bad beat มา สองวัน สาม วันติดติดกันหรือช่วง downswing แบบโอ้โหมันโดนพลิกตลอดหรือไพ่ไม่มีเลยอะไรเลยเงี้ย อาจจะต้องถอยออกมาก่อน แล้วก็มาไปทำอย่างอื่นพักผ่อนหย่อนใจให้มันรู้สึกสบายใจก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาเล่น ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะจะจมลงไปเรื่อยๆครับ ความคาดหวังในการมาแข่งครั้งนี้ ผมจะจะเน้นไปในเรื่องของการหาประสบการณ์นะครั้งนี้เรามาเนี่ยกับน้องๆที่เป็นโปร ผมก็แบบเฮ้ยทางนี้ต้องมาละเพราะว่าอย่างน้อยก็เวลาเราสงสัยเรามีคนที่เราคุยได้ถามได้ แล้วก็เป็นคอเดียวกันคือ พอถึงเวลาเล่นทุกคนก็เล่น พอว่างก็จะว่างตรงกัน ถึงเวลาเบรกก็ไปทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น schedule ที่ที่ไปพูดด้วยกันได้ก็เลยมา แต่ถามว่าคาดหวังอะไร ชนะได้รางวัลใหญ่ๆกลับไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเลย อยากมาหาประสบการณ์ อยากมาฝึกเพิ่มเติม
คาดหวังว่าจะได้ Deep Run ได้ Final Table รายการใหญ่ ๆ ถ้าเกิดยกถ้วยได้แบบ Main Event หรือ High Roller ยิ่งดีเลย
ทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆก็ผมคาดหวังนะ และคิดว่าโอกาสค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของปี และปีนี้ผมได้ที่ สอง ได้ที่ สาม มาตลอด ยังไม่เคยได้แชมป์ขาดอย่างเดียวคือแชมป์